สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนดูคลิปไหนอยู่หากสงสัยว่าคลิปนั้นถอนได้หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าเว็บไหนที่ไม่จ่ายผมก็จะทำอย่างนี้นะครับว่าบินแล้วนะครับตรงชื่อคลิปนะครับ ประมาณนี้ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ผมก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นเว็บขุดเหรียญนะครับ โอเค หน้าเว็บ เดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บกันก่อนนะครับ ว่าหน้าเว็บมีอะไรบ้างนะครับ โอเค เราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ถ้าสมัครครั้งแรกนะครับ ฟรีโบนัส 4 ดอลลาร์นะครับ ประมาณนี้ ก็จะมีเหรียญให้เราขุดเยอะนะครับ โอเค ก็อันนี้จะเป็นถอนเงินด่วน การชำระเงินอะไร เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูตรงนี้ได้นะครับ โบนัสข้อดีของเว็บนี้นะครับ รับโบนัสฟรีทุกๆ 6 ชั่วโมงนะครับ ระบบของ รางวัลสำหรับความร่วมมือประมาณนี้ ก็ข้อดีของเว็บนี้ สามารถมารับโบนัสได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนว่ารับโบนัสยังไงนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระบบการลงทุนนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำถ้าฟรีนะครับ สายฟรีจะได้ 2% ต่อวัน โบนัสกำลังขุดอยู่ที่ 160 GH/S นะครับ ระยะเวลาในการลงทุนก็คือ 180 วันนะครับ ก็เขาจะให้เราทำฟรี 180 วันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น 1 แฮชสำหรับทุก 0.025 เหรียญสหรัฐนะครับ ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเครื่องคำนวณนะครับ ของสายลงทุนนะครับ ตรงนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ เราเลื่อนลงมาดูข้างล่าง อันนี้จะเป็นข้อดีนะครับ เราก็มาดูมาอ่านกันดูได้นะครับ ก็เว็บนี้เพิ่งเปิดมาแบบ สดๆเลยนะครับ เพิ่งเปิดมาได้ 3 วันนะครับ มีผู้ใช้อยู่ทั้งหมด 47,469 คนนะครับ ลงทุนทั้งหมดก็คือ 33,000 นะครับ จ่ายเงินแล้วก็คือ 131 นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นธุรกรรมล่าสุดนะครับ นี่นะครับ ก็มีเพื่อนถอนไปก็จะเป็นการถอน อันนี้จะเป็นการถอนนะครับ สีแดงๆตรงนี้เป็นเหรียญ TRX นะครับ ก็ถอนไปที่ 55.34 TRX นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติเงินฝากนะครับ ก็มีคนฝากไปเป็นเหรียญ TRX นะครับ ก็ฝากไปอยู่ที่ 22 TRX นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเป็นประวัติเงินฝากกับเงินถอนอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ตรงนี้ Q&A นะครับ ก็คือคำถามที่พบบ่อย เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูได้ เพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะครับ ก็บางอันผมก็อธิบายแบบไม่ละเอียดนะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็มาดูตรงนี้คร่าวๆได้นะครับ ตรงนี้ ก็มาอ่านดูได้อันนี้จะเป็นโปรแกรมเชิญเพื่อนและรับโบนัสก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครนะครับเราก็กดที่ลงสมัครตอนนี้นะครับเรากดสมัครตอนนี้ พอเสร็จเขาก็จะให้เราใส่ที่อยู่อีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ I am not robot ก็คือฉันไม่ใช่ robot นะครับพอเสร็จปุ๊บเรากดลงทะเบียนได้เลยนะครับ โอเคอย่าไปเจอกันข้างในเว็บเลยนะครับ โอเคผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆดูให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการรับโบนัสฟรีด้วยนะครับ โอเคเราสมัครมาครั้งแรกหน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอเคก็ตรงนี้จะเป็นที่ทำงานก็เราจะได้พลังงานมาทั้งหมด160 GH ครับ S ต่อวินาทีนะครับพลังงานที่ไม่ได้ใช้ก็ผมได้เปิดขุดไปหมดเลยนะครับนี่นะครับมันจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ โอเคก็อย่างสมมุติเพื่อนๆเข้ามาครั้งแรกนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้พลังงานที่ไม่ได้ใช้ก็จะมีบอกประมาณนี้ ก็อย่างเพื่อนๆจะขุดเป็นเหรียญ TRX เพื่อนๆก็มาเปิดเป็น TRX ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาขุดเป็นเหรียญ Dogecoin เพื่อนๆก็ต้องปิดอันนี้ก่อนหรือไม่ก็หารครึ่งก็ได้นะครับนี่นะครับอันนี้ไว้35ส่วนอันนี้เอาไว้สัก40นะครับประมาณนี้ ส่วนเพื่อนๆจะขุดทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็แบ่งหารมาใส่ตรงนี้แล้วก็ไปเปิดเป็น Binance ตรงนี้นะครับประมาณนี้ เหรียญทั้งหมดเราก็จะขุดแต่มันจะช้านิดนึงนะครับ พลังขุดมันจะแยกไปทุกๆตัวนะครับนี่นะครับอย่างนี้ ส่วนตัวผมก็จะหนักไปที่ litecoin อย่างเดียวเลยนะครับ โอเคแล้วก็ปิดไปนะครับ แล้วก็เปิด ถ้าเพื่อนๆจะหนักไปตัวไหนเพื่อนๆก็เปิดให้สุดไปเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นการลงทุนตรงนี้ลงทุนซ้ำก็ไม่แนะนำนะครับตรงนี้มีการลงทุนนะครับตรงนี้ เราอยากรู้เรากดเข้าไปเลยนะครับลงทุนซ้ำคืออะไรนะครับ ก็จำนวนการลงทุนก็คือตามนี้จากยอดเหรียญ TRX นาทีก็จะ แปลงไปเป็นอะไรหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมแปลเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะได้แปลเป็นพลังงานขุดหรือไม่ก็ให้เราลงทุนประมาณนี้ วิธีการถอนนะครับ ก็กดมาอยู่ด้านหลังนะครับเรากดมาที่คำว่าถอนถ้าเราจะถอนเหรียญ TRX นะครับ ขั้นต่ำก็คือ48 TRX นะครับนี่นะครับ เรามาดูทุกเหรียญเลยก็มาดูการถอนเงินของเหรียญ LTC ก็ถอนอยู่ที่ 0.025 นะครับ Satoshi LTC ถ้าผมถึงยอดถอนผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆนะครับ เหรียญ Dogecoin นะครับเราก็มาดูถอนขั้นต่ำอยู่ที่16 Doge นะครับ ตอนนี้ Dogecoin ราคาก็มีอยู่9บาท10บาทก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ Binance นะครับตรงนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.0103 นะครับ Binance นะครับก็ ถามขั้นต่ำเยอะไหมก็เยอะนะครับ เพราะเหรียญ Binance ก็ราคาตอนนี้ก็อยู่หมื่นต้นๆนะครับ ประมาณนี้เหรียญ LTC ก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะครับ 6,400 6,500 ประมาณนี้นะครับ ราคาก็ขึ้นขึ้นลงๆนะครับ ก็แผนนี้ก็คือ 2% ต่อวันนะครับ โอเค เรามาดูอันต่อไป อันนี้เป็นเงินฝากนะครับ ตรงนี้ เงินฝากผมก็ไม่แนะนำให้ฝากนะครับ โอเคก็ข้ามไปเลยนะครับ ไม่แนะนำให้ฝาก ถ้าเพื่อนๆจะฝากเพื่อนๆก็ลองมาศึกษาดูเอานะครับ โอเค อันนี้จะเป็นการเชิญเพื่อนนะครับ พันธมิตร โอเค ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ เรามาพิสูจน์ไปพร้อมกันว่าจะถอนได้หรือเปล่านะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้มาดูตรงนี้นะครับคำว่ารับโบนัส ก็ทำได้ทั้งมือถือและก็ PC เลยนะครับ นี่นะครับ รับโบนัสสุ่มตั้งแต่1ถึง5 แฮชต่อทุกๆ6ชั่วโมงนะครับ ทำได้ทุกๆ6ชั่วโมง ก็วันนึงมี24ชั่วโมง เพื่อนๆก็ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ก็ได้นะครับ ให้เวลาพอครบปุ๊บเดี๋ยวมันจะเตือนเรานะครับ ทุกๆ6ชั่วโมง ก็วันนึงถ้าเพื่อนๆจะแบบตั้งเวลาไว้วันนึงจะทำได้4ครั้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้ เขาบอกว่าแคมเปญรีวิวของ YouTube นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำช่องอยู่ก็มาอ่านตรงนี้ได้นะครับ อย่างก็ต้องบอกคุณต้องมีสมาชิกอย่างน้อย100คนที่ไหนสักแห่งในชื่อเรื่อง ให้ใช้คำว่าประมาณนี้นะครับ เขาให้เราแบบอย่างสมมุติว่าใส่ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองมาศึกษากันดูได้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการรับพลังงานฟรีนะครับ แล้วกดรับโบนัสตรงนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ทุกๆ6ชั่วโมง คุณได้รับโบนัสพลังงาน180วันฟรีมาอยู่ที่2 GH ทับ S ต่อวินาทีนะครับ แล้วกดปิดไปเลยนะครับ แล้วก็กลับมาดูหน้าขุดของเราอีกรอบนึงนะครับ โอเค ตอนนี้พลังงานนี่นะครับ ที่ยังไม่ได้ใช้ที่เหลือก็คือ2เฮิร์ตซ์แล้วก็มาเปิดตรงนี้ให้หมดเลยนะครับปั๊บ พอเราเปิดไปหมดก็ให้เขาขุดไปเรื่อยๆ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.0257 นะครับ ก็ถ้าถึงยอดถอนขั้นต่ำเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตการถอนให้เพื่อนๆนะครับ ว่าเว็บนี้จ่ายสายฟรีหรือเปล่านะครับ ผมก็สายฟรีนะครับ ผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยว ผมจะมาบอกเพื่อนๆอีกทีนึงนะครับว่า ถ้าเราถอนอย่างเงี้ย กดถอนนะครับ เขาไม่ได้มีให้เราใส่ลิงก์กระเป๋า ถ้าเรากดพอถึงยอดขั้นต่ำถ้าถอนปุ๊บ เขาจะมีลิงก์กระเป๋าให้เราใส่หรือเปล่านะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมขอลองพิสูจน์ก่อน หรือไม่เพื่อนๆก็ หรือไม่เพื่อนๆก็เอาลิงก์กระเป๋า อย่างสมมติเพื่อนๆสมัคร Faucet Pay ไว้ใช้เป็นอีเมลประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็เอาอีเมลนี้มาใส่นะครับ อันนี้กันไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมจะบอกกันไว้ก่อนก็เอาอีเมลของ Faucet Pay มาใส่นะครับ อีเมลที่เราสมัครกระเป๋านะครับ เอามาใส่นะครับ กันไว้ก่อนนะครับ ว่าจะถอนได้หรือเปล่า ว่ามันจะมีลิงก์กระเป๋าให้เราใส่หรือเปล่านะครับ ถ้าถึงยอดขั้นต่ำเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ว่า ต้องใส่ลิงก์กระเป๋าได้ไหมหรือว่าอย่างไงนะครับ โอเคแล้วก็กันไว้ก่อนเอาอีเมลที่เราสมัครใน Faucet Pay มาใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ เวลามาอัปเดต เว็บ ขุดที่ว่าสายฟรีถอนได้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ